คุณครับ การมีชีวิตเนี่ยครับ คุณต้องมีความรู้ครับ การมีชีวิตเนี่ยคุณต้องมีความรู้ ตอนนี้คุณมีชีวิตอะไร ชีวิตมนุษย์ใช่ไหมอันแน่ ก็เพราะว่าคุณมีความรู้ของมนุษย์ไง ทำให้คุณมีชีวิตมนุษย์ ความรู้ของมนุษย์ทำให้คุณมีชีวิตมนุษย์ คุณอยากมีชีวิตพระเจ้าไหม ชีวิตจิตวิญญาณคุณอยากมีไหม ถ้าคุณอยากมีคุณต้องมีความรู้พระเจ้าหรือความรู้จิตวิญญาณครับ แล้วใช้ความรู้พระเจ้าหรือความรู้จิตวิญญาณนั้น ในชีวิตของคุณ คุณก็จะมีชีวิตของพระเจ้าได้ คุณรู้ไหมความรู้มนุษย์กับความรู้พระเจ้าเนี่ยครับ ต่างกันคนละขั้วเลย ต่างกันคนละทิศคนละทาง ถ้าคุณ ไม่ทิ้งความรู้มนุษย์ และรับเอาความรู้พระเจ้า ถ้าคุณไม่ทิ้งชีวิตมนุษย์ เพื่อมีชีวิตพระเจ้าคุณก็จะไม่สามารถมีชีวิตของพระเจ้าได้ ชีวิตนี้คือการเลือกครับคุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ระหว่างที่จะมีชีวิตมนุษย์หรือชีวิตพระเจ้าหรือชีวิตอีโก้และชีวิตจิตวิญญาณ ตอนนี้คุณมีชีวิตมนุษย์อยู่ ถ้าคุณยังใช้ชีวิตมนุษย์เรื่อยๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ คุณก็ จะไม่สามารถเปลี่ยนมาเป็นชีวิตของพระเจ้าได้ คุณรู้ไหม ชีวิตมนุษย์นะครับมันทำลายชีวิตคุณ เพราะชีวิตมนุษย์ที่คุณมีมาจากความรู้มนุษย์ ความรู้มนุษย์มาจากการที่คุณไม่รู้ว่าชีวิตคุณคือใคร คุณก็นึกว่าคุณมีชีวิตมนุษย์คุณก็นึกว่าคุณเป็นมนุษย์ และคุณก็เชื่อแต่ความรู้มนุษย์ ทำให้ คุณมีความจริงของมนุษย์ชีวิตคุณก็เลยเป็นมนุษย์ การที่คุณมีชีวิตมนุษย์เนี่ย คุณไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ชีวิตของคุณ ชีวิตมนุษย์เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยตัวตนอีโก้ มันไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริงของคุณ คุณต้องมีความรู้จิตวิญญาณหรือความรู้พระเจ้าคุณถึงจะรู้ว่าชีวิตของคุณแท้ที่จริงเป็นพระเจ้าหรือเป็นจิตวิญญาณ ความรู้มนุษย์นะครับคุณหาได้ทั่วไปกัดเกลื่อน ทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกนะครับคือความรู้มนุษย์ แต่ความรู้พระเจ้าคุณหาได้ที่ไหนหาได้ที่ไหน คุณรู้ไหม คุณหาได้ที่นี่ครับที่จิตวิญญาณ101ครับ ที่ช่องYouTube จิตวิญญาณ101แล้วก็ Facebook กลุ่มจิตวิญญาณ101 by จอมมารจิตวิญญาณครับ ผมได้เตรียมความรู้พระเจ้าให้คุณแล้วเพื่อให้คุณเปลี่ยนชีวิตจากมนุษย์เป็น ชีวิตของพระเจ้า ผมนำความรู้มาให้คุณแล้ว แค่คุณนำความรู้ไปใช้ในชีวิตคุณเพื่อเปลี่ยนชีวิตเท่านั้นคุณจะสามารถ เปลี่ยนจากชีวิต อีโก้เป็นจิตวิญญาณได้หรือเปลี่ยนจากชีวิตมนุษย์เป็นพระเจ้าได้ keyword มันอยู่ตรงนี้ คือคุณต้องเอาความรู้ผมเข้าไปใช้ในชีวิต ถ้าคุณรู้อย่างเดียวรู้อย่างเดียวและยังใช้ชีวิตมนุษย์อยู่แต่ละวันต่อวันนะครับคุณไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ คุณจะต้อง นำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงๆแล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตได้จริง ผมสอนจิตวิญญาณครับจิตวิญญาณคือชีวิตเพราะฉะนั้นคุณจะต้องนำความรู้ของผมไปใช้ในชีวิตจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน ใครที่เข้ามาเล่นในกลุ่มจิตวิญญาณ101 by จอมาจิตวิญญาณนะครับ เขาจะต้องมี คำพูดการกระทำการแสดงออกพฤติกรรมนิสัยของเขาเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปทำไมต้องเปลี่ยนไปก็เพราะว่า นิสัยที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่นิสัยของเขามันเป็นนิสัยของมนุษย์หรือนิสัยของอีโก้ซึ่งมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาตัวตนที่แท้จริงของเขาคือวิญญาณเขาต้องเอาวิญญาณออกมามีชีวิตเพราะฉะนั้น จิตวิญญาณของผมเนี่ยก็เลยสอนให้คุณรู้จักอีโก้แล้วก็ฆ่าอีโก้ในตัวคุณซะ ฆ่านิสัยอีโก้ฆ่าตัวตนอีโก้แล้วก็เปลี่ยน เป็น ตัวตนวิญญาณเมื่อคุณไม่มีอีโก้คุณจะมีวิญญาณอีโก้มันคือความคิดวิญญาณคือความรู้สึกและอารมณ์การใช้ชีวิตตามหลักจิตวิญญาณเนี่ยคุณจะต้องใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกและอารมณ์ไม่ใช่ความคิด คุณก็จะสามารถเมื่อคุณใช้เปลี่ยนการใช้ชีวิตจากความคิดเป็นความรู้สึกและอารมณ์เปลี่ยนจากอีโก้เป็นวิญญาณได้คุณก็สามารถมีชีวิตของพระเจ้าได้ ชีวิตของคุณนะครับจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆทั้งนิสัยทั้งตัวคนทั้งตัวคุณและคนแวดล้อมของคุณก็จะต้องเปลี่ยนไปพระเจ้าจะทำให้คุณมีชีวิตพระเจ้าได้เมื่อคุณเดินทางสายจิตวิญญาณครับ ผมมีประสบการณ์จริง ผมผ่านมาแล้ว ผมเลยนำมาบอกมาสอนคุณให้รู้ว่าชีวิตที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันคือชีวิตอีโก้ มันเป็นชีวิตมนุษย์ แต่ว่าคุณนะไม่ใช่มนุษย์ คุณคือ จิตวิญญาณ แล้วคุณเป็นวิญญาณ คุณมีจิตวิญญาณ วิญญาณจะต้องเดินทาง ตาม เส้นทางเดินจิตวิญญาณ ครับของแต่ละคนครับ เพื่อรับความรู้จากจิตวิญญาณหรือจากพระเจ้า เพื่อการมีชีวิตที่ดีขึ้นของวิญญาณ คุณจะมีชีวิตเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น ความสุขของคุณจะมีมากขึ้น เมื่อคุณมีชีวิตด้วยตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ แต่ตอนที่คุณมีชีวิตมนุษย์เนี่ย คุณไม่สามารถมีความสุขได้เลย มันมีแต่ทุกข์ เพราะว่าคุณมีชีวิตด้วยตัวตนอีโก้ อีโก้คือตัวทุกข์ของคุณ คุณจะต้องฆ่าอีโก้และมีชีวิตวิญญาณให้ได้ และต้องอาศัยความรู้จิตวิญญาณจากจิตวิญญาณ 101 ของผมจอมมารจิตวิญญาณครับผม